อืม อืม แอปเปิ้ลอันนี้อร่อยมากเลย ว้าว ลูกดกมาก เดี๋ยวเราไปเก็บแอปเปิ้ลกันเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าสวนแอปเปิ้ลอ่ะจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็มีแอปเปิ้ลอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนแอปเปิลกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูแอปเปิล ลูกดกมาก นี่ ต้นนี้ลูกดกมาก อืม ว้าว ดึงเลย เด็ดเลย นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ตอนนี้เราจะกินดู อืม อร่อยดีนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปชิมอย่างอื่น อันนี้อ่ะชื่อว่า Pink Lady ก็ถือว่าอร่อยอยู่ เต็มเลย โอเค อ่ะมาเก็บลูกนี้ เอ๊ะดึงแล้วนะ อ่ะเรามาชิมดูว่าจะอร่อยไหม จะอร่อยสมชื่อไหม ชื่อเรียกว่า Golden Delicious นะคะ ลองดูว่าจะอร่อยแค่ไหน อืม อืม อร่อย เปลือกมันจะแข็งๆนิดนึง แต่ว่าเนื้อข้างในก็จะนุ่มๆ อืม ก็เหมือนแอปเปิลทั่วๆไป แต่ว่าพิเศษกว่านิดนึงคือจืด คือไม่ค่อยหวานอะแล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วย หล่นเต็มพื้นเต็มไปหมดเลย ไปกันเลย ตามไปเก็บแอปเปิลกันนะคะ ต้นที่จะพาไปเนี่ยมีชื่อว่า Honey Crisp ซึ่งเป็นแอปเปิลที่อร่อยที่สุดแล้วในบรรดาแอปเปิลทั้งหลาย เพราะว่ามันจะแบบกรอบๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ หวานๆ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะทุกคน โอ้ ร่วงเต็มไปเลย นี่ คือจะบอกว่าหล่นหมดเลยอะ มีอยู่ลูกหนึ่ง นี่เลย อันนี้มีชื่อว่า Honey Crisp นะคะ จะลอง จะลองกินดูว่ามันอร่อยขนาดไหน อืม อือหือ แอปเปิลอันเนี้ยอร่อยที่สุดในบรรดาแอปเปิลทั้งหลายที่มีอยู่ในนี้ อันนี้ชื่อว่า Honey Crisp นะคะ ที่มันอร่อยอ่ะ เพราะว่า เอ่อ เปลือกบาง แล้วก็คือมันจะกรอบมาก คือกรอบมากๆอ่ะ เวลาแบบเวลากัดคือจะได้ยินเสียงกลึกๆ เดี๋ยว อืม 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 อร่อยจริงๆ เป็นแอปเปิลที่อร่อยที่สุด ชอบมาก ภูมิใจนำเสนอแอปเปิลนี้นะคะ Honey Crisp เดี๋ยวไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปชิมแอปเปิลอย่างอื่นด้วย คือในเนี้ยมีแอปเปิลแบบหลากหลายมาก สิบยี่สิบชนิดได้อะ ยี่สิบสายพันธุ์ได้อะ เดี๋ยวลองดูเนาะ ส่วนแอปเปิลฝั่งนี้ก็ร่วงเกือบหมดละ เหลือแต่ต้น แอปเปิลอันนี้มีชื่อว่า แอมไพร์นะคะ เต็มต้นเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในดงแอปเปิลนะคะทุกคน แอปเปิลอันนี้ชื่อว่า แอปเปิลแอมไพร์นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชิมดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ลูกดกมาก อ่ะ ลูกไหนดีล่ะ คือแบบมันเยอะมาก โอ้โห ให้ดูใกล้ๆ โอ้ my goodness เยอะมาก โอ้โห คือแบบเยอะมากๆอ่ะ ดูสิ โอเค ลูกก็จะเล็กๆนิดนึง โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแอปเปิลนะคะ อ่า แอปเปิลสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าสายพันธุ์ Empire เนาะ ลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไง อืม อร่อยอยู่นะ เปลือกมันจะเหนียวเหนียวนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งหน่อย ส่วนเนื้อมันก็หวานหวาน แล้วก็นุ่มๆอ่ะ คือไม่กรอบนะ คือมันจะออกแบบแนวนุ่มๆอ่ะ <laughs> ลองชิมดูอีกที อืม อืม อร่อยอยู่ ตามไปเลย ตอนนี้เราจะไปลองชิมดูแอปเปิลที่มีชื่อว่าเมโลสนะคะ ก็จะออกแบบสีก็จะออกแบบแดงๆนิดนึง คือแบบค่อนข้างแดงสด นี่เลยจ้ามาถึงแล้ว แอปเปิลอันนี้มีชื่อเรียกว่า สายพันธุ์เมโลสนะคะ ว้าว ลูกดกมาก ว้าว เอาลูกไหนดี ลูกนี้แล้วกันเนาะ โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้เราก็ได้เวลามาชิมแอปเปิลอีกแล้ว โอเค สายพันธุ์นี้มีชื่อว่าเมโรสนะคะ ลองมาชิมกันดูว่ามันจะเป็นยังไง ลูกก็จะเล็กๆหน่อยนะ ลองชิมดู อืม อืม จะบอกว่าเปลือกหนามาก อืม ขออนุญาตไข่ทิ้งนะ เปลือกหนามาก คือสายพันธุ์เนี้ยมันหวานอยู่ แต่ว่าถ้าจะกินกับเปลือกเนี่ย คือไม่แนะนำ ต้องปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าเปลือกมันแข็งมาก เนี่ยทิ้งไปแล้ว <laughs> โทษทีพาชมต้นแอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ลที่นี่ก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่คือว่าลูกมันดกมากๆเลย อืม วันนี้ลมแรงมากๆเลย โอเค โอเค ได้แอปเปิลมาแล้วนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ สายพันธุ์นี้มีชื่อว่าเมแกนนะคะ ลองชิมดูว่าจะอร่อยไหม อืม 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 ขออนุญาตคายทิ้งนะคะ รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็ฝืดๆนิดนึง ส่วนเปลือกมันเนี่ยก็จะค่อนข้างแข็งนิดนึง ก็ อืม โดยรวมก็ถือว่าอร่อยอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้คือแอปเปิลบลอนดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย โอเค โอ้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เห็น หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค แอปเปิลอันนี้มีชื่อว่า Blondie นะคะ เรามากินกันเลย <laughs> วันนี้คือวันที่แบบมานั่งชิมแอปเปิล อืม อืม แอปเปิลอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อืม คือปกติอาจจะชอบกินแอปเปิล Honey Crisp ใช่ไหม แล้วก็ ตอนเนี้ยมาเจอแอปเปิลอันนี้ก็เรียกว่า Blondie คืออร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก รสชาติจะคล้ายๆกับ เอ่อ Honey Crisp ก็คือจะหวานๆหน่อย เปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็มันจะกรอบมาก ผิวบาง คือแบบภูมิใจนำเสนอเลย อร่อย อืม อร่อยจริงๆ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีชื่อว่า Blondie เดี๋ยวไปกินแอปเปิลก่อนนะ อันนี้มีชื่อว่า Candy Crisp นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้เรามาเจอ อันนี้มีชื่อว่า Apple อ่ะ Candy Crisp นะคะ เด็ดไม่ออกเลย อ่ะ ให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปชิมกันเลย นี่เลยจ้า อันนี้มีชื่อว่า Candy Crisp นะคะ อ่า ตอนนี้เราก็มาชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะกัดแล้วนะ <laughs> อืม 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 จะบอกว่า อันเนี้ยจืดน้อย เอ้ย ไม่ใช่สิ หวานน้อย รสชาติจะแบบจืดๆหน่อย แล้วก็ อืม มันก็จะกรอบๆนิดนึง แต่ว่าเปลือกมันอะจะเหนียว แล้วก็จะค่อนข้างแบบ คือค่อนข้างเหนียวอะ เวลาจะกินก็แนะนำให้ปอกเปลือกค่ะ จะบอกว่า วันเนี้ยแค่ชิมแอปเปิลเนี่ยก็เริ่มอิ่มแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวก็คงไม่ต้องกินข้าวเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย อันนี้จะเป็นแอปเปิลฟูจินะคะ ซึ่งก็จะเป็นแอปเปิลที่เราคุ้นเคยกันที่สุดเลย อันนี้เป็นแอปเปิลฟูจินะคะ มันยัง มันยังสุกไม่เต็มที่อ่ะ มันยังเขียวๆอยู่เลย หรือว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่แบบสีเขียวๆ นี่เลยได้ฟูจิมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะชิม <laughs> อืม อร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆ แอปเปิลฟูจิเนี่ยก็จะเป็นแอปเปิลที่คนไทยเราคุ้นเคยกันที่สุดอะเนาะอืม ถึงแม้จะแบบเขียวๆอย่างเงี้ย แต่คือว่ามันก็จะแบบมีรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆ แล้วก็กรอบมาก เปลือกก็ค่อนข้างที่จะบาง ชอบมากเลย อร่อย <laughs> อันนี้มีชื่อว่า Snow Sweet นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชิมว่ามันจะรสชาติแบบไหน อันนี้ก็คือ Snow Sweet นะคะ ร่วงค่อนข้างจะหมดต้นละ โอเค อันนี้เรียกว่า Snow Sweet นะคะ มาชิมกันเลย อืม อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ก็จะคล้ายๆฟูจิอะ แต่ว่าจะหวานกว่า อืม อืม อร่อยค่ะ สามารถกินได้ทั้งเปลือกเลย อันนี้มีเรียกว่า อันนี้มีชื่อเรียกว่า Snow Sweet นะคะ วันนี้ค่อนข้างคึกคักนิดนึงนะคะ คนออกมาใช้ชีวิตกันเต็มเลย ก็มาเก็บแอปเปิลกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้มีชื่อเรียกว่า คอร์ดแลนด์ แต่ก็ร่วงหมดละ เย้ชัยโย ในที่สุดก็เจอลูกหนึ่งนะคะ อันนี้มีชื่อเรียกว่าคอร์ดแลนด์เนาะ เจอแอปเปิลแล้ว อันนี้มีชื่อเรียกว่าคอร์ดแลนด์นะคะ ก็ถูๆเช็ดๆก็กินได้เลย คือมันร่วงเกือบหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นลูกสุดท้ายที่เห็นจริงๆ เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน อืม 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 เปรี้ยว มันค่อนข้างเปรี้ยวอ่ะ แล้วก็เปลือกอ่ะ คือบางมาก แต่ว่ารสชาติมันก็จะแบบเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน แต่ออกแนวเปรี้ยวมากกว่า อืม อืม อร่อยอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยชอบ
อ่า ฝั่งนี้ก็มีชื่อเรียกว่าโจนาธานนะคะ สีก็จะออกแดงๆ สดๆ แบบนี้ค่ะ ก็จะลูกเล็กๆ ดูน่ากินมากๆเลย
อันนี้มีชื่อเรียกว่าโจนาธานนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เวลามาชิมกันเลย อืม <coughs> โทษสิ อืม ขออนุญาตคายออก ไม่อร่อยเลย เป็นแอปเปิลที่ไม่อร่อยเลย รสชาตินี่คือแบบเปรี้ยวมาก แล้วก็มันจะฝาดๆหน่อย บอกไม่ถูกคือไม่อร่อยเลย ไม่แนะนำเลย <laughs> แอปเปิลอันเนี้ยไม่มีชื่อ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ว่าลูกดกมากๆเลย ว่าชื่ออะไร แต่ว่าลูกดกมากๆ ดูสิแบบเป็นยวงเป็นยวงเลยอ่ะ ดูสิคะเป็นพวงเลยอ่ะ คือมันเยอะมาก แล้วก็ต้นก็เล็กนิดเดียว ต้นเตี้ยๆ ว้าว และแล้วไฮไลท์ของวันนี้นะคะ เราก็มาเจอต้นไม้ ต้นแอปเปิลสายพันธุ์นี้ ซึ่งมันไม่ได้เขียนชื่อไว้อะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร แต่คือจะบอกว่าลูกดกมาก แล้วก็ต้นมันค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้สูงมากมาย แต่คือว่าลูกดกมากๆเลย แล้วก็มีเป็นแบบมีเป็นพวงอะคล้ายๆแบบองุ่นเลย คือแบบไม่เคยเห็นแอปเปิลแบบพวงเยอะขนาดนี้นี่เลย ว้าว มีเป็นพวงเลยอะดูสิ ดกมาก แล้วก็ร่วงเต็มพื้นเต็มไปหมดเลยดูสิคะ ลูกดกมาก ว้าว ว้าว เอาลูกนี้ดีกว่า ว้าว ลูกใหญ่สุดๆเลย แล้วก็ลูกดกมากๆเลย ให้ดู ว้าว เต็มต้นเลยอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เวลามาชิมกัน ซึ่งอันนี้เป็นต้นที่เล็กมากๆเลย เราไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไร แต่ว่าแอปเปิลสายพันธุ์เนี้ยต้นเล็ก แล้วก็ลูกดกมาก คือแบบว่ามีเต็มต้นแล้วก็ห้อยเป็นพวงเป็นพวงเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อืม ไม่อร่อยเลย <laughs> ดูหน้าก็รู้แล้วไหมไม่อร่อย ให้ชิมอีกทีนึง อืม อืม ไม่อร่อยเลยค่ะ ไม่หวาน แล้วก็เปลือกแข็ง แล้วก็เปลือกหนามากๆ ไม่อร่อยเลยค่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีลูกดกขนาดนี้ แล้วก็ทำไมถึงยังไม่ร่วง แล้วก็ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่ามันไม่อร่อย ว้าว ลูกดกมาก ลูกดกมาก <laughs> ว้าว อยากจะหิ้วกลับไปทั้งพวงเลย ดูนะคะ ต้นสูงเท่านี้เองอะ แต่ว่าแอปเปิลเต็มต้นเลย ลูกดกสุดๆไปเลย โอ้ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หล่นละ ว้าว ดกมาก โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ชิมแอปเปิลไปเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้ก็รู้สึกแบบอิ่มแอปเปิลมากๆอ่ะ <laughs> คือแบบกินจนชิมจนแบบไม่รู้เลยว่ารสชาติอันไหนเป็นอันไหนแล้ว คือสรุปง่ายๆนะคะ วันนี้ที่ชอบที่สุดเลยก็จะเป็นฟูจิ แล้วก็ Honey Crisp นะคะ แล้วก็ Sweet Candy นะคะ ชอบมากๆเลย ก็จะมีบูธมาตั้งขายของนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาทำเอง
ที่นี่มีชื่อเรียกว่า Saint Mascot Orchards นะคะ
โอเค นี่เป็นสิ่งที่เราได้ในวันนี้นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ได้ของเต็มเลย นี่ก็จะเป็นฟักทองลูกใหญ่สองลูกนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยสองถาด แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย แล้วก็มีพริกหยวก ซึ่งก็จะลูกใหญ่มาก แล้วก็มีแอปเปิลเยอะแยะข้างในเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับวันนี้ และก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย